สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Your Better อีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับทุกคนที่ต้องการประสบความสำเร็จในชีวิต นั่นก็คือ ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา แต่เป็นผลของความพยายามและความตั้งใจ คุณเคยรู้สึกบ้างไหมครับว่า บางครั้งคุณทำทุกอย่างแล้ว แต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้ก็ยังไม่เป็นตามที่เราคาดหวัง หรือบางทีคุณอาจจะมองคนอื่นที่ประสบความสำเร็จ แล้วรู้สึกว่าเขาโชคดีจัง มีชีวิตที่ดีจัง แต่ว่าความเป็นจริงแล้วนะครับ ความสำเร็จนั้นไม่ใช่เรื่องของโชคครับ วันนี้ผมจะพาคุณไปเจาะลึกว่าทำไมความพยายามและความตั้งใจ จึงเป็นกุญแจสำคัญที่สุด โดยผมสรุปมาได้ทั้งหมด ห้า ข้อนะครับ และจะพามาดูตัวอย่างจากบุคคลที่ประสบความสำเร็จจากความพยายาม เพื่อให้คุณเห็นว่า คุณเองก็สามารถประสบความสำเร็จได้เช่นกันครับ เรามาเริ่มกันที่ข้อแรกครับ ความสำเร็จไม่ได้เกิดจากโชคชะตา แต่เกิดจากการเตรียมตัว คือคนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ พวกเขาไม่ได้นั่งรอโชคชะตาหรือโอกาส แต่พวกเขาเตรียมตัวให้พร้อมอยู่เสมอ ลองนึกดูสิครับว่า ถ้าคุณมีโอกาสมาถึง แต่คุณไม่พร้อมที่จะคว้ามัน คุณก็พลาดโอกาสนั้นไปจริงไหมครับ ดังนั้นการเตรียมตัวเป็นสิ่งที่สำคัญมาก คนที่ประสบความสำเร็จจะตื่นขึ้นมาในทุกๆเช้า และถามตัวเองว่า วันนี้ฉันจะสามารถพัฒนาอะไรได้บ้าง พวกเขาก็จะลงมือทำในทุกๆวัน เพื่อเตรียมตัวเองให้พร้อม เมื่อต้องเผชิญกับโอกาสหรือความท้าทายใหม่ๆ คนแรกนะครับที่ผมจะยกตัวอย่างก็คือคุณโทมัส เอวา เอดิสัน คุณคงเคยได้ยินเรื่องราวของคุณโทมัส เอวา เอดิสันแล้วล่ะ ที่ล้มเหลวถึงพันครั้ง ก่อนที่เขาจะสร้างหลอดไฟที่ทำงานได้ แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ เขาไม่ได้มองว่าตัวเองล้มเหลวเลยแม้แต่นิดเดียว เขามองว่าทุกครั้งที่หลอดไฟไม่สำเร็จ มันคือการทดลองที่เข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้นต่างหาก นั่นคือทัศนคติของคนที่เตรียมพร้อมอยู่เสมอ อีกคนผมจะขอยกตัวอย่างคุณไมเคิลจอร์แดนนะครับ อดีตนักบาสเกตบอลระดับตำนาน คือคุณไมเคิลจอร์แดนเนี่ย เป็นอีกคนที่ไม่ได้พึ่งพาโชคชะตาในการประสบความสำเร็จนะครับ แม้เขาเองจะเป็นนักกีฬาที่มีพรสวรรค์ แต่เขาก็ยังฝึกซ้อมอย่างหนัก เขาเคยกล่าวว่า ผมพลาดการชูตมากกว่า เก้าพัน ครั้งในการเล่น แพ้มากกว่า สามร้อย เกม และมี ยี่สิบหก ครั้งที่ผมพลาดการทำคะแนนตัดสินเกม ทุกครั้งที่ล้มเหลวหรือพลาด ผมจะลุกและทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม นี่คือคนที่เตรียมความพร้อมสำหรับทุกสถานการณ์จริงๆนะครับ โดยถ้าใครกำลังดูคลิปนี้อยู่และสงสัยว่าคุณจะเริ่มเตรียมตัวอย่างไร ผมอยากให้คุณลองตั้งเป้าหมายเล็กๆในแต่ละวันก่อน และเริ่มลงมือทำสิ่งที่คุณสามารถควบคุมได้ เช่น การอ่านหนังสือ การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือแม้กระทั่งการดูแลสุขภาพตัวเอง ทุกการเตรียมตัวจะพาคุณเข้าใกล้ความสำเร็จไปทีละก้าวครับ ข้อที่สอง ความพยายามอย่างต่อเนื่องเป็นกุญแจสำคัญ หลายคนล้มเหลวไม่ใช่เพราะขาดพรสวรรค์นะครับ แต่ขาดความพยายามที่จะทำต่อไป การพยายามอย่างต่อเนื่องเป็นสิ่งที่ทำให้คนประสบความสำเร็จแตกต่างออกจากคนทั่วไปครับ คนที่ล้มเหลวส่วนใหญ่มักจะหยุดความพยายามเมื่อเจออุปสรรคหรือความท้าทาย แต่ว่าคนที่ประสบความสำเร็จนั้น พวกเขาไม่ยอมแพ้ พวกเขามุ่งมั่นและทำต่อไปจนกว่าจะถึงเป้าหมายนั้นที่เขาตั้งไว้ ยกตัวอย่างคุณ เจ เค Rowling นะครับ นักเขียนชื่อดังที่เขียนเรื่องของ Harry Potter นะครับ โดยคุณ เจ เค Rowling นะครับ เขาเคยถูกสำนักพิมพ์ปฏิเสธถึง สิบสอง ครั้งก่อนที่หนังสือ Harry Potter จะถูกตีพิมพ์ในที่สุด โดยตัวเธอครับ ไม่ได้พึ่งพาโชคชะตา แต่เธอพยายามต่อสู้และส่งต้นฉบับไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมีคนยอมรับ นั่นคือตัวอย่างของความพยายามอย่างไม่ยอมแพ้ อีกคนที่น่าสนใจนะครับก็คือคุณวอลต์ดิสนีย์ผู้ก่อตั้งอาณาจักรดิสนีย์ที่เรารู้จักกันดี วันนี้เรามองเขาว่าประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ แต่รู้ไหมครับว่าในช่วงแรกๆ เขาเคยถูกไล่ออกจากงาน เพราะมองว่าไม่มีจินตนาการมากพอ และโปรเจกต์แรกของเขาก็ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงนะฮะ แต่เขาก็เองก็ไม่ยอมแพ้ พยายามสร้างตัวละครใหม่ๆ จนกระทั่งเกิดมิกกี้เมาส์ที่เรารู้จักกันนะ นั่นแหละครับ จึงพาเขาไปสู่ความสำเร็จ ทำให้เรารู้จักเขาในทุกวันนี้ ผมขออนุญาตตั้งคำถามนะครับ สำหรับคุณ มีอะไรบ้างที่คุณเคยทำแล้วรู้สึกท้อแท้ เพราะมันไม่สำเร็จในครั้งแรกไหม ลองคิดดูสิครับว่า ถ้าคุณลองพยายามอีกครั้ง หรือสองครั้ง อะไรบ้างที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในชีวิตของคุณ บางทีการลองอีกครั้ง อาจเป็นกุญแจที่จะเปิดประตูสู่ความสำเร็จของคุณก็ได้นะครับ ข้อที่สามครับ การตั้งเป้าหมายและวางแผนอย่างรอบคอบ การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนเป็นอีกส่วนที่ขาดไม่ได้ในการไปถึงความสำเร็จที่เราตั้งไว้ โดยเป้าหมายเป็นเหมือนเข็มทิศที่นำทางให้เรารู้ว่าเราควรเดินไปในทิศทางไหน คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนจะรู้ว่าเขาต้องการอะไร และเขาจะทำอะไรเพื่อไปถึงจุดนั้นครับ ยกตัวอย่างคุณอีลอน มัสก์ หนึ่งในผู้บริหารบริษัทเทคโนโลยีที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก ปัจจุบันเขาควบคุมบริษัทใหญ่ๆอย่าง Tesla และ SpaceX แต่กว่าที่เขาจะไปถึงจุดนั้นได้ เขาต้องมีการวางแผนและตั้งเป้าหมายอย่างชัดเจน โดยตั้งแต่เด็กเขาฝันว่าอยากจะพามนุษย์ไปสำรวจดาวอังคาร และทุกสิ่งที่เขาทำในแต่ละวัน ล้วนแต่เป็นการสนับสนุนเป้าหมายนั้นทั้งสิ้น แต่ถ้าหากตอนนี้คุณยังไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนไม่เป็นไรครับ ลองหยิบกระดาษขึ้นมา แล้วเขียนลงไปว่า คุณต้องการประสบความสำเร็จในเรื่องอะไรบ้างในชีวิตของคุณ อย่าลืมว่าการมีเป้าหมายจะทำให้คุณรู้ว่าคุณต้องทำอะไร และทำอย่างไรเพื่อไปถึง ข้อที่สี่ครับ การเรียนรู้จากความล้มเหลว คือความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จอย่างที่ผมเคยพูดไปก่อนหน้านี้ ไม่มีใครที่ประสบความสำเร็จได้โดยไม่เคยล้มเหลวเลย คนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่รู้วิธีเรียนรู้จากความผิดพลาด และใช้มันเป็นบันไดสู่ความสำเร็จ ยกตัวอย่างคุณสตีฟ จ็อบส์ที่ผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าแม้จะล้มเหลวอย่างใหญ่หลวงก็ยังสามารถกลับมาประสบความสำเร็จได้ เขาเคยถูกไล่ออกจากบริษัท Apple นะครับ ที่เขาเองเป็นผู้ก่อตั้ง แต่เขาไม่ได้ยอมแพ้ เขาเริ่มต้นใหม่กับบริษัท Next และ Pixar ก่อนที่จะกลับมาสร้าง Apple ให้เป็นบริษัทที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ผมอยากให้คุณลองทบทวนความล้มเหลวชีวิตของคุณ แล้วจดบันทึกว่าคุณได้เรียนรู้อะไรจากมันบ้าง และคุณจะพบว่าทุกความล้มเหลว ล้วนมีบทเรียนที่ซ่อนอยู่เสมอ ข้อที่ห้าข้อสุดท้ายครับ การตั้งใจในทุกๆวันทำให้คุณเติบโตในทุกขั้นตอน ความสำเร็จเป็นผลสะท้อนของการกระทำเล็กๆในทุกๆวันครับ การพัฒนาในแต่ละวันทำให้คุณเก่งขึ้นทีละน้อย การตั้งใจทำงานในแต่ละวัน ไม่ใช่เพียงแค่ทำงานหนัก แต่เป็นการทำสิ่งที่มีคุณค่าและพัฒนาทักษะที่จำเป็นต่อความสำเร็จ วันนี้คุณตั้งใจทำอะไรเพื่อพัฒนาตัวเองแล้วหรือยังครับ ผมอยากให้คุณลองตั้งคำถามกับตัวเองว่า ถ้าวันนี้คือวันสุดท้ายของชีวิต คุณได้ทำสิ่งที่คุ้มค่าแล้วหรือยัง ถ้าคำตอบคือไม่ ไม่เป็นไรครับ ลองเริ่มต้นตั้งใจทำสิ่งใหม่ๆได้ ตั้งแต่วันนี้เลยครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ ห้า ข้อที่ผมสรุปออกมาได้ ผมอยากจะฝากไว้ว่า ความสำเร็จไม่ได้เกิดจากโชคชะตา แต่มาจากความตั้งใจและความพยายาม ที่จะเรียนรู้จากทุกสิ่งที่เราได้เผชิญ อย่ารอให้โชคเข้ามาในชีวิตคุณเอง แต่จงสร้างโอกาสด้วยตัวเอง ด้วยความพยายามในทุกๆวัน ขอบคุณที่รับชมนะครับ ยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดปุ่มแจ้งเตือนได้ ที่สำคัญคุณสามารถแชร์ให้กับเพื่อนๆได้นะครับ เพื่อสร้างสังคมและสร้างพลังบวกไปด้วยกัน สุดท้ายครับ ผมเชื่อว่าคุณเป็นคนที่ดีขึ้นได้แน่นอน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ